บางครั้งนะครับบางคนเนี่ย พระเจ้าบอกให้ทำอะไรทำก็จริงอยู่แต่ปากพูดไม่หยุด ทำทำไมเนี่ย มันไม่เห็นเข้าใจเลย ทำทำไมเนี่ยมันมีเหตุผลทางหลักวิทยาศาสตร์ตรงไหนเนี่ยเรื่องอะไรให้มาเดินอยู่พระเจ้าต้องการให้คุณแสดงอาณาเขต นี่คือที่ที่เราจะยึดครองเอเมนเดินเงียบๆแล้วรับรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและในรอบสุดท้ายพระองค์บอกว่าให้โห่ร้องให้ตะโกนพี่น้องครับกองทัพทั้งหมดของอิสราเอลผมไม่รู้ว่ามือเขามีอะไรแต่เขาออกมาจากอียิปต์เขาไม่มีเวลาที่จะเหลาดาบขึ้นมาเขาอาจจะมีเครื่องมือกสิกรรมเพราะเขาเป็นทาสมาก่อน แต่พวกเขาตะโกนดังลั่น โห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าการอัศจรรย์เกิดขึ้นคือกำแพงที่หนาที่สุดสูงที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์โลกเคยมีได้พังทลายลงมา ฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานเมื่อคนของพระองค์โห่ร้องด้วยความเชื่อเอเมน เอเมนไหมครับ แล้วเราอยู่ที่คริสตจักรนี้เราเสียงดังได้ไหม ถามว่าทำไมเราต้องทำคริสตจักรให้กลายเป็นงานศพด้วย หืม เงียบ เชื่อไหมว่าบางแห่งเนี่ยเขาไม่ให้มีแม้กระทั่งกลอง เพราะเขากลัวว่าถ้าเราเคาะตามจังหวะแล้วเนี่ยมันไม่สุภาพ บางทีเขาไม่มีเครื่องดนตรีด้วยซ้ำไป เพราะเข้าใจว่าเมื่อเรานมัสการต้องเงียบที่สุด ฮม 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 ฮะ มีศาสนาบางศาสนาใน บางประเทศนะครับ เขาอ้างว่าเขาเชื่อพระเจ้าของเราเนี่ยเขาไม่มีเครื่องดนตรีหรอก ขืนมีละตาย เห็นไหม แต่ขอบคุณพระเจ้าในพันธสัญญาเดิมมีเครื่องสายเท่าไหร่ประเคนเข้ามามีเครื่องเป่าเท่าไหร่ประเคนเอาเข้ามา ทีมนมัสการของเขามีเป็นพัน <laughs> พอนมัสการกันทีโอ้โหปัดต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 ัด แต่ละคนตะโกนกันดังลั่น ภาพแบบนี้เนี่ยหายไปแล้ว ทุกวันนี้ แทบไม่มีใครกล้าทำสำหรับบางคนนะครับพอจะยกมือขึ้นมานมัสการคนข้างหลังบอกเฮ้ยบัง บางคนจะยกมือขึ้นมานมัสการบอกไอ้นี่อยากเด่น บางคนยกมือนมัสการบอกเฮ้ยกลิ่นเหม็น <laughs> อะ ถึงเวลาหรือยังที่เราจะเป็นไทในการนมัสการพระเจ้า ถึงเวลาหรือยังที่เราจะแสดงออกว่าเรารักพระเจ้า ถึงเวลาหรือยังที่เราจะตะโกนโห่ร้องด้วยชัยชนะเอเมนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขายืนอยู่รอบกำแพงเยริโคแล้วเขาโห่เนาะฮาเลลูยา ฮาเลลูยา มันมันจะร่วงลงมาไหมกำแพง ฮะ ใครๆก็โห่ร้องได้หลังจากกำแพงพังแล้ว แต่จะมีกี่คนที่จะโห่ร้องในขณะที่กำแพงตั้งอยู่ ใครๆก็ตะโกนสรรเสริญฮาเลลูยาดังลั่นได้เมื่อพระเจ้าปลดหนี้ให้คุณหมดแล้ว แต่มีใครจะโห่ร้องในขณะที่คุณติดหนี้อยู่สามสิบล้าน ฮะ มีใครจะตะโกนโห่ร้องในขณะที่ค่าเล่าเรียนเรียกเข้ามาแล้ว เปิดกระเป๋าดูทั้งหมดเทเหรียญออกมาทั้งหมดแล้ว ยังไม่พอใจสำหรับค่าเทอมโรงเรียนวัดเลย ฮะ เอเมน จะมีใครบ้างที่จะตะโกนจนกระทั่งกำแพงอุปสรรคที่ขวางเงินของคุณมันพังทลายลง จากประสบการณ์ผม เมื่อเราขาด บางครั้งผมขับรถไปคนเดียวผมปิดกระจกนะฮะ แล้วผมตะโกนดังลั่นเลยฮาเลลูยาเอเมน วันต่อมาเงินเข้า อุปสรรคพัง ผมเรียนรู้ที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงอันดัง ท่ามกลางปัญหา ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าท่ามกลางปัญหา กำแพงนั้นจะพังทลายลงมา และสำหรับคนบางคนที่ไม่มีรถ รถเมล์ไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าเราบ้าเอเมนไปที่ทุ่งนา ไปที่ข้างเครื่องจักรที่เสียงกำลังดังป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 ังไปข้างรถเมล์ที่กำลังเร่งเครื่องอยู่ตะโกนเลยครับ เอเมน นั่นแหละคือการแสดงความเชื่อออกมาเป็นการกระทำ แล้วการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นผมอยากให้เราดูในข้อพระคัมภีร์นะครับ หลายคนคิดว่าเป็นคริสเตียนเราต้องเงียบเงียบหงิมหงิม นะเราเสียงดังไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราจะไปปลุกพระเจ้าผู้ทรงบรรทมอยู่ พระคัมภีร์ พูดอีกทีบางคนไม่ได้ยินนะครับบางคนบอกว่าอยู่ในโบสถ์เราต้องเงียบเงียบเราต้องหงิมหงิมเพราะว่าถ้าเราเสียงดังเดี๋ยวเราจะปลุกพระเจ้าที่ทรง บรรทมอยู่ เพราะเขาคิดแบบนี้พระเจ้าถึงทำอะไรให้ในชีวิตเขาไม่ได้พระคัมภีร์ไม่เคยเรียกพระเจ้าว่าพระเจ้าผู้ทรงบรรทมแต่เรียกว่าพระเจ้าผู้ทรงพระชนเอเมน แล้วคุณตะโกนแค่ไหนพระองค์ไม่ได้ไวความรู้สึกขนาดที่โอ้ยนี่เสียงดังจังเลย ทั้งประเทศทั้งชาติตะโกนด้วยเสียงโห่ร้องด้วยชัยชนะ พระองค์ทรงพอพระทัยและพระองค์ทลาย กำแพงให้กับพวกเขา เอเมน อย่าอายที่จะมาที่คริสตจักรแห่งนี้ แล้วจะร่วมกับคนอื่นแล้วตะโกนโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน ผมมีความคาดหวังสำหรับสัปดาห์หน้ามากกว่าสัปดาห์นี้ เพราะพวกเราเมื่อได้ยินแล้วถ้าไม่ประพฤติตามพวกเราก็จะพลาดจากผลนั้น เอเมน พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรารู้อะไรดีแล้วเราไม่ทำผู้นั้นก็ทำ บาป ผมพูดเองหรือเปล่า ฮะ เอาละอย่าหวงสิ่งที่พระเจ้าชอบไว้จากพระองค์ เอเมนพระเจ้าพอพระทัยพระองค์ชอบให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดีนะครับแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่ความเหงาหงอยเงียบเหงาสงัด แต่เป็นความชอบธรรมความชื่นชมยินดี สันติสุขและความชื่นชมยินดีในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เห็นไหม เราชื่นชมยินดียังไงยิ้ม ใช่ไหม นี่เขาเรียกชื่นชมชื่นชมยินดีหรือเปล่า ใช่ไหมครับ แค่นี้หรือเปล่าชื่นชมยินดี ฮะ ชื่นชมยินดีเป็นยังไง ไหนมีใครสาธิตให้เราดูได้ไหม เอางี้ถ้าวันนี้คุณถูกรางวัลที่หนึ่ง เราไม่เล่นนะลอตเตอรี่ถ้าวันนี้คุณถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะเดินเข้ามาแล้วแบบนี้ไหม ฮะ ผมว่าคุณกระโดดเลยนะเอ๊ะไหม เอางี้ดีกว่ามีใครชอบดูบอลบ้าง นี่มี เวลาทีมตัวเองเตะเข้าเป็นไงครับ ม้วนตัว เขาสามารถทำในสิ่งที่ทางการแพทย์ถือว่าทำไม่ได้แต่เขาสามารถทำได้เอเมน ดาวิดคราวหนึ่งเขาดีใจจัดมากเขาตะโกนโห่ร้องเขาเต้นจนผ้าหลุดหมด และดาวิดเป็นคนที่ตามพระทัยพระเจ้า แล้วภรรยาของเขาบอกว่า เนี่ยนะงามหน้าเป็นถึงกษัตริย์ แต่ไปทำตัวแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยมันน่าอายไหม ดาวิดบอกนี่ยังน้อยไป ต่อให้มันหลุดมากกว่านี้ฉันก็ไม่อายเอเมนอย่าอายที่จะแสดงความรู้สึกกับพระเจ้าสามีภรรยาที่อายที่จะแสดงความรู้สึกต่อกัน ในที่สุดจะไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่สามีภรรยาที่เรียนรู้ที่จะแสดงความรักโอบกอดกันอยู่เสมอจับมือกันอยู่เสมอ ความรักของพระเจ้าจะทำงานในครอบครัวนั้น เอเมนถ้ายังไม่จับก็จับซะเนี่ยมีคู่มานั่งเนี่ยจับมือกันก็ได้นะครับไม่บาปนะครับ มาในพระนิเวศของพระเจ้าสามีภรรยาจับมือกันและจับให้ผมดูหน่อย เนี่ยเนี่ยจับกันเลยครับนะ คนไม่มีคู่ก็จับตัวเองนะ สองพงศาวดารบทที่ห้าข้อที่สิบก่อนอื่นไปดูฮีบรูนะครับฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่สิบห้าเปิดไม่ทันไม่เป็นไรผมอ่านให้เลยเหตุฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไปเราควรจะถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้านานแค่ไหนพระคัมภีร์บอกแล้วว่าตลอดไปนั่นหมายถึงในเวลานี้ด้วยคุณจะไม่มีวันสรรเสริญพระเจ้าได้มากเกินไป เอเมน ในสองพงศาวดารบทที่ห้าข้อที่สิบสามนะครับหลังจากที่ซาโลมอนได้สร้างวิหารขึ้นมาแล้ว ถึงเวลาที่พระเจ้าจะเข้าบ้านไหนมีใครถ้าเกิดคุณไปซื้อบ้านใหม่คุณจะไม่เข้าไปบ้านนั้นบ้าง มีไหม ซาโลมอนได้สร้างพระวิหารถวายพระเจ้า และถึงเวลาที่จะ